สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาแล้วครับพรรคไทยสร้างชาติ สู้ให้ทุกปัญหาพึ่งพาได้ทุกเรื่อง
พยายามทำต่อไปให้ดีที่สุด พยายามทำต่อไปยังไม่หยุดยั้งเพื่อประเทศไทยเราจะไม่หยุดยั้ง
ชลบุรีของเราเท่ากันทุกคน คนเมืองชล คนสร้างชาติ ผู้สมัครสสชลบุรีเขตเก้า นิรันดร์ วัฒนศาสตร์สาธร อบอุ่นเข้าถึงพึ่งได้ สู้ให้ทุกปัญหา พึ่งพาได้ทุกเรื่อง
ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่นี่ผมถึงรักเท่าชีวิต แล้วการกลับมาครั้งนี้อยากจะทำให้ดูว่าการเป็นสสนั้นจะเป็นตัวแทนที่ดีได้อย่างไร